สวัสดีครับ ตอนนี้ผมรีโมทเครื่องให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็ติดตั้งโปรแกรมใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ setup นะครับ เราติดตั้งโปรแกรมใหม่นะครับ ผมจะ setup ให้ลูกค้าอย่างนี้นะครับ ก็คือ อมาตัวเลือกตั้งค่าก่อนเนาะ ค่าความเร็ว ซี พี ยู เป็นสูงไปเลยครับ การค้นหานี่ผมใส่ศูนย์ไปเลยครับ เพื่อให้มันค้างอยู่นะ คิวเพลงห้าวิอ่ะ ไป เพิ่มก็ได้นะครับ อันนี้ค่าเป็นวินาทีนะครับ ตำแหน่งมิกเซอร์ไม่ต้องล็อกนะครับ ตำแหน่งคอร์ดล็อกไว้ ติ๊ก แสดงสถานะ ซี พี ยู ว่า เพื่อดูว่าเครื่อง ใช้งานหนักหรือยังไงนะครับ การเล่นเล่นโน้ตแรกทันทีนะครับ คิวเพลงจะให้ลบก็ติ๊กไว้นะครับ ถ้าไม่ลบก็ ติ๊กออกนะ ลบก็ได้นะครับ เนื้อเพลงนะครับ ตัวหนังสือ Tahoma หกสิบสอง ขยับขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ เป็น สัก หกสิบห้านะฮะ ตรงนี้นะครับ จอภาพการแสดงผลนะครับ อันนี้ติ๊กเป็น สอง จอนะครับ สอง จอเลยทั้ง สอง จอนะ คอร์ดแสดงทั้ง สอง จอไว้เลยครับ ขอบตัวหนังสือ ไม่ต้องมากนะครับ เอาไว้แค่หนึ่งพอนะครับ อุปกรณ์เสียงครับ ตรงนี้โอเค on board on board นะครับ Sound Font MIDI Effect Effect กลองนะครับ เอฟเฟกกลองไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่คอรัสไว้นิดหนึ่งเอ้ยใส่ reverb ไว้นิดหนึ่งคอรัสไม่ต้องครับ โอเค ที่เก็บเพลงครับ ตัวนี้ติดตั้งไว้ที่ Drive D นะครับ ก็ให้มันอ่านที่โปรแกรมเลยนะครับ มาเรียงไฟล์เพลงใหม่นะครับ ให้มันเห็น เอ็กซ์ เอ็ม เค ซี ก่อน ปั๊บ เอ็ม เค แอล ปั๊บ เอ็ม เค อี เอ็ม เค เอ็น ซี เอ็น แค่นี้พอแล้วครับ ปั๊บ นะครับ ตรงหน้ามิกเซอร์ปรับเป็น ชุดคลังเสียงครับ ชุดคลังเสียงคือแบบนี้นะครับ นี่ทั่วไปลูกทุ่งอะไร คือ Soundfont มันจะแยก preset มาให้นะครับ เวลาเราติดตั้งโปรแกรมใหม่ๆ เครื่องจะอ่าน Soundfont ตัว default นะครับ ตัว default ที่เป็น Soundfont ตัวเล็กๆประจำเครื่อง แต่เป็น Soundfont รุ่นใหม่ที่เป็น X Soundfont นะครับ เอ็กซ์ เอส เอฟ ย่อมาจาก X Soundfont นั่นคือ อ่ามันสามารถแยก preset แบบนี้มาให้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาโหลดไฟล์เพลง เอ็กซ์ เอ็ม เค ที่เราแถมไป อันนี้โหลดโหลดเรียบร้อยแล้ว ผมโหลดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่โหลดไปเรียบร้อยแล้ว สองพันสามร้อย เพลงนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาลองเล่น อ่าลองลอง เมื่อกี้แก้ภาษาต่างด้าวอยู่นะครับ ก็เลย จะมา สร้างรายการเพลงใหม่ครับ สองพันสามร้อยแปด เพลงครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็เป็น เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูนะครับ เอ็ม เค แอล กดแสดงคอร์ด Control C นะครับนี่ฮะหน้าต่างมิกเซอร์ ตอนนี้มันไม่ได้ยินเสียงเป็นเป็นเครื่องลูกค้านะครับผมรีโมทไป นี่ฮะอันนี้คือชุด preset ของเครื่องดนตรีและกลองนะครับ ที่มันจะกดได้ตรงนี้เลยนะครับ เวลาเราไม่ล็อกมิกเซอร์เราก็จะยกไปยกมาได้แบบนี้นะครับ โปรแกรมจะ center ตรงกลางนะครับหน้ามิกเซอร์ตรงนี้นะครับ ยังไม่ต้องขยับอะไรฟังดูก่อนนะครับ นี่ฮะ soundfont ตัว default นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้ามาดูข้างในนะครับก็ เนี่ยโปรแกรมติดตั้งไว้ที่ได้ดีนะครับ เพลงอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้เพลงยังไม่ได้ใส่ อี เอ็ม เค นะครับ ต่อไปเราก็ต้องหา อี เอ็ม เค เอ็น ซี เอ็น มาใส่นะครับ เพลงจะมีแค่ เอ็ม เค ตรงนี้ครับ soundfont อยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะตัว default อยู่ตรงนี้เป็น soundfont แค่หกสิบสองเมกเองนะครับ ก็โหลดมาเพิ่มได้นะครับ สำหรับการติดตั้งโปรแกรมใหม่นะครับ